สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องราวทางการเมืองของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรนะครับถึงตอนนี้ต้องบอกว่าบรรดาแกนนำหลายๆคนนั้นถูกควบคุมตัวถูกจับตัวและก็ ไม่ให้ประกันเนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ยกลายเป็นความหวาดระแวงด้วยกันเองหรือไม่อย่างไร น่าสนใจครับเมื่อศิลปินผู้พ่นกราฟฟิตี้นาฬิกาหรูประวิตรได้โพสต์ข้อความลงบน Facebook เนี่ยนะฮะบอกว่าผมต้องขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงนะครับเนื่องจากตลอด 3-4 วันที่ผ่านมามีกระแสข่าวปล่อยว่าผมเป็นคนให้เบาะแสกับตำรวจเพื่อจับตัวแอมมี่เพื่อนของผมเองซึ่งสำหรับ ถือว่านี่เป็นการปล่อยข่าวดิสเครดิตกลบความลับสำคัญที่เอมมี่เพิ่งบังเอิญสงสัยแล้วส่งต่อความลับนี้สู่คนนอกวงอย่างผมและพี่ต้อมที่เป็นเพื่อนร่วมเมาไม้ประสาขี้เมา ความลับที่สำคัญก็คือเหตุผลที่ทำให้แอมมี่โทรหาผมรัวๆกลางดึกแต่ผมไม่ได้รับสายตอนแรกเพราะคิดว่ามันจะชวนไปเมาไม้ยามดึกอีกแต่หลังจากที่ผมไม่ได้รับสาย message ตามภาพด้านล่างก็โผล่มาทันทีผมจึงโทรกลับไปแอมมี่ได้เล่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังรวมถึงเรื่องการไม่ไว้วางใจคนคนหนึ่งที่มามีบทบาทมากขึ้นในการออกคำสั่งในช่วงหลังซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้สนใจว่าคนคนนี้คือใครเพราะสนแต่เรื่องที่กำลังเกิดขึ้นกับมันมากกว่า น่าสนใจที่คนคนนี้เป็นใครถึงออกคำสั่งกับทีมงานให้ต้องเอาตัวมันหรือว่าแอมมี่มาให้ได้หลังจากที่แอมมี่หายไปจากโรงพยาบาลซึ่งประโยคนี้เองที่ทำให้ผมรับไม่ได้เพราะในวินาทีนั้นเพื่อนของผมไม่ได้อยู่ในสภาพจิตใจที่พร้อมจะสู้กับสิ่งใดเสียงที่แฝงไปด้วยความสับสนจากการไม่แน่ใจว่าจะถูกคนกันเองหักหลังสิ่งที่ควรจะทำคือช่วยตามความประสงค์ของมันไม่ใช่หาทางล็อกตัวผู้ร่วมอุดมการณ์เพื่อส่งให้ตำรวจเพื่อเพียงแค่กลัวจะเสียขบวนจากสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากที่แอมมี่ถูกตำรวจควบคุมตัวเรียบร้อยพี่ต้อมได้เอาภาพหลักฐานภาพหนึ่งที่แอมมี่ได้ทิ้งไว้ลองหาข้อมูลเพิ่มก็ได้พบกับสิ่งที่น่าตกใจคนที่สั่งเด็กให้ไปเอาตัวแอมมี่มาให้ได้ดันเป็นคนที่มีคดีต้มตุ๋นระดับชาติแถมคดีนั้นเจ้าของคดีก็เป็นคนนามสกุลเดียวกับไอ้แล้วก็คอควายไม้โทนะครับจุดๆเอาไว้ที่พวกเราคุ้นหูกันดีด้วยช่างบังเอิญจริงๆและหลังจากที่เช็คข้อมูลเพิ่มขึ้นก็ได้พบกับความอำมหิตกว่าเดิมคนคนนี้ได้ออกคำสั่งให้เด็กไปกระทำความรุนแรงจนเด็กที่ไปทำถูกติดคุกไปแต่ตัวเองยังลอยนวลสบายใจเฉิบไม่สงสัยเลยว่าทำไมเลือดเย็นสั่งคนให้เอาตัวเพื่อนกูมาให้ได้อีก หลังจากที่ผมได้อดทนใจเย็นลงและยังมีความเกรงใจต่อภัยและอีกหลายๆคนที่แอมมี่มันรักและห่วงผมไม่อยากให้ขบวนการนี้เสียหายจากความโง่ของคนไม่กี่คนที่ไม่รู้อะไรบางตาถึงเอาคนแบบนี้มาอยู่ข้างตัวข้างเงินบริจาคประชาชน ผมจึงได้พยายามใช้ทวิตเตอร์ในการสื่อสารอ้อมๆเพื่อให้เจ้าตัวรู้ตัวและหาทางจบเรื่องนี้ให้ได้ก่อนที่มันจะพังไปกันหมดเพราะผมคนหนึ่งล่ะที่อยากรู้แล้วว่าตกลงเงินบริจาคของประชาชนไม่รู้กี่ล้านได้ถูกนำไปใช้อย่างไรพูดตรงๆนะครับ ไม่เคยสงสัยหรอกและก็ไม่สนใจด้วยว่าแกนนำจะเอาเงินไปขับเคลื่อนยังไงแต่พอมีเรื่อง คนที่เป็นนักต้มตุ๋นระดับชาติมีคดีพัวพันกับคนสำคัญแบบนี้มาอยู่ข้างๆเงินแบบใกล้ชิดมากผมก็ไม่สามารถวางใจได้ครับนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เมื่อใครมาถามการแจกแจงบัญชีบริจาคจึงถูกทัวร์ลง เมื่อวานนี้ผมได้รับการติดต่อจากผู้ใหญ่คนสนิทประสานให้คุยกับแกนนำคนหนึ่งซึ่งเป็นตัวคนเอาไอ้นักต้มตุ๋นนี้มาอยู่ข้างตัวโดยผู้ใหญ่ที่ประสานแจ้งกับผมว่ามึงคุยกับมันเถอะเชื่อกูมันยอมมึงหมดแล้วผมจึงยอมโทรคุยกับทางแกนนำคนนี้โดยทางแกนนำได้เอ่ยปากขอโทษผมในเรื่องที่มีการสั่งจับตัวแอมมี่ที่ตอนแรกคิดถึงแต่เรื่องกลัวจะเสียขบวน จนลืมคิดถึงความเป็นพี่น้องและไม่ได้คิดว่าแอมมี่ทำไปเพราะอะไรจึงถึงกับใช้คำว่าพอรู้ว่าป๊าทำไปเพราะอะไรพี่ก็จุกผมบอกเลยครับว่าคำนี้บวกกับเสียงสั่นของคนที่ผมคุยอยู่ทำให้ผมใจอ่อนและยอมช่างแม่งในเรื่องที่เพื่อนผมไปได้ในระดับหนึ่งแต่สิ่งที่ผมยืนยันคือเรื่องของไอ้นักต้มตุ๋นที่ต้องรับผิดชอบต่อกรณีสั่งการให้เด็ก3คนไปยกระดับโง่ๆจนติดคุกเพราะคำสั่งชุ่ยๆของไอ้นักต้มตุ๋นคนนี้โดยทางแกนนำที่คุยกันก็บอกว่าจะให้คนคนนี้ออกไปจากขบวน ซึ่งผมย้ำแล้วว่าต้องให้มันรับผิดชอบต่อกรณีนี้ด้วยซึ่งก็ได้รับการรับปาก ผู้ใช้ Facebook รายนี้ยังโพสต์ต่อเนี่ยนะครับบอกว่าเหตุการณ์ดูเหมือนจะจบลงด้วยดีจนกระทั่งค่ำของเมื่อคืนผมได้รับทราบจากศิลปินดังคนหนึ่งว่าเรื่องที่คุยกันตอนเช้ากลับกลายเป็นผมที่ไปขอโทษแกนนำคนนั้นซะงั้นวงการบันเทิงอะเนอะผมบอกตรงๆนะครับว่ารับไม่ได้กับการตอแหลขนาดนี้และจากการคุยกันวันนี้ดูเหมือนเขาจะเตรียมข้อแก้ตัวพร้อมแล้วล่ะผมคงทำได้แค่อธิบายในส่วนของผมแค่นี้สิ่งที่ทุเรศก็คือการยัดว่าผมเป็นคนให้เบาะแสกับตำรวจทั้งที่ตัวเองนั่นแหละที่จะเอาเพื่อนกูยัดคุกเพื่อให้ขบวนการรอดไปหาเงินใช้ต่อผมเสียความรู้สึกมากเกินกว่าจะรับได้จริงๆครับนี่เป็นข้อมูลที่มีการโพสต์กันเอาไว้บน Facebook นะครับซึ่งเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็เหมือนกับว่าตอนนี้บรรดาแกนนำต่างๆนั้นก็ไม่ไว้ใจกันเองซะแล้วสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะครับคำว่า นักต้มตุ๋นระดับชาติแล้วก็มีนามสกุลไปคล้ายกับ นามเป็นนามสกุลเดียวกับคนคนหนึ่งนั้นเนี่ยนะครับเป็นใครถ้าคุณผู้ชมไปดูนะครับไปศึกษาเนี่ยก็น่าจะพอที่จะทราบว่าคนคนนี้เป็นใครและคนที่เอาเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นใครนั้นก็ดูได้จากคนที่โพสต์ Facebook นั้นนะครับใช้สรรพนามเนี่ยนะครับว่าคนคนนั้น พูดคำว่าพอรู้ว่าป๊าทำไปเพราะอะไรพี่ก็จุกนะครับซึ่งปกติแล้วคนที่เรียกแอมมี่ว่าป๊าก็คงมีไม่กี่คนนักนะครับก็ลองไปดูครับว่าใครที่มักจะใช้ แทนแอมมี่ว่าป๊าเนี่ยนะครับใน ม็อบเนี่ยนะครับหรือว่าในบรรดาแกนนำหรือว่าในบรรดาผู้เคลื่อนไหวอยู่ณขณะนี้มีอยู่กี่คนน่าสนใจนะครับเรื่องนี้น่าติดตามว่าท้ายที่สุดแล้วขบวนการเหล่านี้จะแตกกันเองหรือไม่จากการที่ บอกว่ามีคนข้างในนั้นแหละเป็นเป้าชี้สายนะฮะชี้ข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจับบรรดาแกนนำโดยเฉพาะตอนที่เข้าไปจับตัวแอมมี่ครับ